บังเอิญเพิ่นไปเจอ นะครับ ฟังก์ชันนะครับโหมดเครื่องบินครับพี่น้อง บัวใส่น้ำป้าด อ่า ฮอนๆ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยครับพี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับถ้ามักนะครับถ้าชอบ การทำอาหารนะครับการกินแบบบ่าวป้อมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องแล้วก็ กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปครับพี่น้องอ่า มื้อนี้นะครับบ่าวป้อมมาพร้อมเมนูพิเศษพี่น้องพิเศษอีกแล้วบ่าวป้อมนี้นะครับแซ่บๆนะครับสูตรบ่าวป้อมครับนั่นก็คือเมนูนะครับ ซ่า เครื่องในวัวครับพี่น้องอ่าไปได้เครื่องในวัวมากิโลนึงครับอันนี้เครื่องในวัวก็บ่าวป้อมต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มมาเรียบร้อยนะครับประมาณสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง พอเป็นเนื้อวัวเครื่องในวัวนะครับ ที่พร้อมทำก็เอามาปันพี่น้องนี่แหละครับทำกินกันครับพี่น้อง หรือพี่น้องนะครับจะไปซื้ออ่าต้มเครื่องในวัวนะครับตามตลาดมาทำก็ได้ครับแซ่บจังซี่เลยครับตามสูตรนะครับซ่าบ่าวป้อมครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งวัตถุดิบบ่าวป้อมนะครับหนึ่ง เครื่องในวัวนะครับอ่าแล้วแต่พี่น้องชอบครับมักแบบใดก็จัดได้เต็มที่ครับพี่น้องนะครับ สองนะครับผักแพรวพี่น้องอ่าแล้วก็มีนี่ครับผักหอมครับต้นหอมครับ ข่ามะนาวครับ พริกสด พริกป่นนะครับข้าวคั่ว ชูรสนะครับ น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าครับพี่น้อง อ่าเมนูซ่านี่ต้องนัวน้ำปลาร้าจักหน่อยทีนี้มาดูวิธีทำกับบ่าวป้อมด้วยครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับจะหั่นตะไคร้กับพริกก่อนนะครับ โอ้ว้าวผิดพี่น้องข่าพี่น้อง <laughs> อ่าหลังจากหั่น นะครับข่ากับพริกเสร็จนะครับบ่าวป้อมก็จะ ตัดมะนาวรอนะครับหนึ่งลูกครับพี่น้อง บ่าวป้อมพอดีอ่าหลังตัดตัดมะนาวเสร็จนะครับทีนี้บ่าวป้อมก็จะ ทำการนะครับ ซอยผักแพรวนะครับ นะผักแพรวก็ประมาณหนึ่งกรัมครับ ถ้าพี่น้อง อยากได้กลิ่นผักแพรวนะครับหอมๆก็ใส่หลายๆก็ได้ครับ ไว้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวป้อมจะใส่ถ้วยไว้ก่อน นะครับทีนี้บ่าวป้อมนะครับก็จะเอาเครื่องในวัวนะครับที่บ่าวป้อมต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับมาซอยครับพี่น้อง กะหั่นพอดีคำนะครับคำเล็กคำน้อยชอบแบบไหนก็จัดได้เลยครับพี่น้องตามใจชอบครับ พี่น้องครับสำหรับ เฮาซอยนะครับเครื่องในวัวเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องอ่าบ่าวป้อมมาเสียเอาเครื่องในวัวนะครับ ลงหม้อก่อนนะครับ อ่านะครับทีนี้ บ่าวป้อมนะครับจะเอาน้ำนะครับน้ำต้มเครื่องในวัวนะครับลงตามครับพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยนะครับใส่น้ำนะครับใส่เนื้อเรียบร้อยครับทีนี้บ่าวป้อมนะครับจะใส่เครื่องปรุงนะครับ อ่าบ่าวป้อมนะครับจะใส่ ข้าวคั่วลงก่อนนะครับพี่น้องนะครับ สามช้อนครับ นะครับพี่น้องข้าวคั่วครับ บ่าวป้อมตวงไว้แล้ว ตามด้วยครับชูรสครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็พริกป่นครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ น้ำปลาร้าครับพี่น้อง แล้วก็น้ำปลานะครับอีกหนึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับบ่าวป้องก็จะใส่นะครับ หอมนะครับที่ซอยไว้นะครับลงไปครับ แล้วตามด้วยนะครับ ข่านะครับพี่น้องข่าผักแพรวแล้วก็พริกนะครับลงไปครับ แล้วก็บีบมะนาวตามครับเนี่ยครับพี่น้อง ทีนี้นะครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับเราก็ นะครับ ใช้ทัพพีนะครับ อ่าคนให้ส่วนผสมทุกหมดนะครับเข้ากันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับซ่าเครื่องในวัวสูตรบ่าวป้อมนะครับพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องอ่ามากินกับบ่าวป้อมด้วยครับแซ่บๆครับ โอ้ได้กินผักแพรวครับพี่น้องนะครับมะนาวครับ โอ้สุดๆครับ แซ่บๆครับว้าจิตจัด ซ่าเครื่องในวัวครับสูตรบ่าวป้อมครับพี่น้อง สุดยอดครับ โอ้เสียบๆครับพี่น้องเห็นไหมครับ เป็นตะกินขนาดครับ เต้นเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เมนูซ่าเครื่องในวัวครับสูตรบ่าวป้อมครับแซ่บๆครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับการทำอาหารการกินแบบบ่าวป้อมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับ step ที่หนึ่ง <laughs> step ที่สองนะครับอย่าลืมครับท่านใดยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเมนูเด็ดๆต่อไปครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวป้อมก็มีเรื่อง สนุกๆครับมาเล่ากันฟังครับอ่าเรื่องขอคำปรึกษาครับพี่น้อง เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เด็กหนุ่มคนนึงนะครับเพิ่นไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ครับพี่น้องอุ้ยฟังก์ชันหลายขนาด นั่งเล่นเบิดมือเบิดคืนครับพี่น้องยังบ่เบิดบังเอิญเพิ่นไปเจอ นะครับฟังก์ชันนะครับโหมดเครื่องบินครับพี่น้อง เห็นอะไรบ้านี่เพื่อนก็เลยอยากทดสอบนะครับโหมดเครื่องบินครับว่าเป็นไงเพื่อนเลยขึ้นไปที่ชั้นสองครับพี่น้องเปิดโหมดเครื่องบินครับแล้วก็โยนโทรศัพท์ลงไปครับปรากฏว่าโทรศัพท์ตกลงมาแพร่งกระจุยกระจายครับหน้าจอกระแตกครับ อ่า แล้ววันนี้เพื่อนละมาถามครับพี่น้องว่า อยากสิขอคำปรึกษานะครับถ้าสมมติเอาโทรศัพท์นะครับไปเคลมอยู่ศูนย์ ศูนย์เพื่อนสิให้เปลี่ยนอยู่บ่เพราะว่าโหมดเครื่องบินมันไม่ทำงานครับพี่น้องครับมันบ่กางปีกครับพี่น้องมันบ่บินครับพี่น้องมันตกเป้งเลยครับพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าเป็นบ่าวป้อมนะครับ กะซีคุยกับพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ว่าโหมดเครื่องบินมันมีไว้สำหรับจุดๆๆ <laughs> เพื่อนจะได้เข้าใจครับเรียกว่าจะได้ไม่ใช้งานผิดประเภทครับพี่น้องแม่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> เอาว่าอะไรกันเซิร์ชพี่น้องนะครับมากินข้าวน้ำบ่าวป้อมนะครับนะ นี่ครับเมนูแซ่บๆครับฮ้อนๆนะครับ ซ่าเครื่องในงัวครับพี่น้อง เคยลองหรือยังครับอ่าถ้าเคยลองแล้วนะครับ มาเจอสูตรบ่าวป้อมครับแซ่บขนาดครับพี่น้อง คำแรกนะครับบ่าวป้อมป้อนพี่น้องกันนะครับ อ่านี่ครับ อ้ามครับแซ่บๆครับพี่น้อง อ่าคำที่สองครับเชิญพี่น้องกินข้าวนะครับอีกรอบครับ <laughs> อืม สุดยอดพี่น้องหอมผักแพรวครับ ข่าพริกมะนาวครับจัดจ้านครับพี่น้องนะครับ รสชาติในอย่างนี้เลยครับ ปั้นกินข้าวเหนียวครับข้าววิเศษบ่าวป้อมข้าวเหนียวครับ กินกับยางกระเสียบ <laughs> อีกแล้ว มันบทถนัดพี่น้อง เราใช้บวงมานะครับเข้าปาก อืม สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง รสชาตินะครับหอมผักแพรวครับ เผ็ดร้อนเปรี้ยวอ่าเบิ่งบ่าวป้อมครับ เสร็จเหงื่อหลายรอบเลยครับอ่าว่าแซ่บสำใดครับพี่น้อง เมนูนี้ครับกับแกล้มก็ได้ครับกับข้าวก็ดีครับอ่ากินกับข้าวเจ้าก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ครับ อ่าตามชื่อเมนูครับซ่าเครื่องในวัวครับพี่น้องอ่าลองไปเห็ดเบิ่งเลยครับจังสีเลยครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับการทำอาหารการกินแบบบ่าวป้อมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวป้อมนะครับด้วยการนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด ในการชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ่าวป้อมขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนหลายๆด้วยครับที่ติดตามรับชมบ่าวป้อมนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ